ตอนนี้เปลี่ยนมือแล้วครับ ต้องให้ป้าบาสมาช่วยหาเพราะว่า หาไม่เจอแล้วครับ
เดือดร้อน นี่ไง
<laughs> ป้าไม่หาเจอแป๊บเดียวอะ โอ้เราหาต้องนานหาไม่เจอ
ผมเป็นประธานบริษัทนะ ให้ผมมาหา
<laughs> พี่มกถึงกระกิ้งเลยอะ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อนไดโนเสาร์ในกองทรายนะครับ นี่เป็นไดโนเสาร์ที่เราซื้อมาจากร้านของเล่นนะครับ ว้าว ใครจะซ่อนใครจะหา
บีมเขาแยกซ้อน
บีมจะซ่อนก่อนแล้วให้แม่บีหาใช่ไหมโอเค
ตัวที่หนึ่งครับ
มาตัวที่สอง
ตัวที่สอง ตัวที่สาม
สามตัว
ตัวที่สี่
สี่
ตัวนั้นคล้ายๆกันเลยตัวที่ห้าโอ้สีชมพูสวย หก เจ็ด แปด
แปดตัวครับเรามาดูกันโอ้สีสันสวยน่าดูเลยครับเดี๋ยวให้บีมซ่อนก่อนแม่บีหันหลัง ถ้าบีมซ่อนบีมเอาแถวนี้นะถ้าบีมไปทั่วเนี่ยบีมจำไม่ได้ปลาก็จำไม่ได้นะฮะ
ขีดเส้นขีดเส้นขีดเส้น
ซ่อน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  คืนนี้จะได้หาเปล่าไม่รู้บี อ้าวเร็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 ว ซ่อนกระจายกระจายกันนะอย่าไปกระจุกที่เดียวกันนะ ยังอย่าเพิ่งหันมาอย่าเพิ่งหันมา ก็ไปก็ไปเร็วเร็วเร็ว เหลือกี่ตัวเนี่ยสี่ตัว นี่บาสก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าเขาซ่อนไว้ตรงไหนเดี๋ยวมีงานงอกกันบ้างแหละ บีมจำได้ป่าวว่าบีมซ่อนตรงไหนบ้าง
บางตัวจำไม่ค่อยได้
บางส่วนจำไม่ค่อยได้
อยู่แถวๆนั้นแหละ
บันเทิงละทีเนี้ย เสร็จยังครับ
น่าจะหมด
หมดแล้วอ้าวหาได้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 
โอ้โห
แถบนี้หมดเลยแถบนี้หมดเลยแถบนี้หมดเลย
ร่องรอยของการขุดแม่ดูจากตรงเนี้ย
เอาดิอาหาให้เจอ
แง่เลย ปึ๊บนั่นไง
แม่บีเขาดูร่องรอยการขุดครับ
ตัวที่หนึ่งครับ
กองไว้ที่สูงๆ หนึ่งตัวแล้ว
แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะมีรอยยงรอยเหยียบ
โอ้มัน ใช่มีรอยเท้า
อันเนี้ยแน่เลย กองสูงสูง นี่ไง
บีมยังไม่เนียนบีมยังไม่เนียน สองตัวแล้วเจอสองตัวแล้ว
ทีนี้ไม่รู้แล้วต้องใช้วิธีคุยครับ
บางอันเขากบลึกนะบีมันจะบอกให้
เหรอ
ลบเลยค่ะลบเลยค่ะ
บีมพอย่าอันนี้เจอแล้วสาม อย่าเข้าไปเหยียบอย่าเข้าไปเหยียบเดี๋ยวไปเหยียบโดนแล้วไดโนเสาร์โผล่
ไหนเนี่ย
<laughs> ลุ้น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  เอาเจอ สี่ตัวครับเล็กซี่เล็กซี่เล็กซี่ บีมเล่นระวังทิ่มขาตัวเองนะ อย่าซับไดโนเสาร์ตายนะครับ
เอาสิอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้มีรอยเปื้อนๆ
เจอแล้ว เหมือนเล่นซ่อนหาเลย ระวังระวังเถอะปาดปาดกบกบแล้วไปทับจนสูงอ่ะ บาสจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะอ้าวเจออีกกี่ตัวแล้วกี่ตัวละ4 6เหลือ2เหลือ2เหลือ2
โอ้สองตัวนี้ยากนะเนี่ย ไม่เห็นร่องรอยเลยอะ
ไม่เห็นร่องรอย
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 มีเปล่า ไม่เห็นเปียกๆอยู่ตรงนี้ ไม่มี
ตรงนั้นมันไม่ใช่
อย่าไปบอกสิ ตาแม่บีนี่ไม่ค่อยดี
ไหนอะ โอ้ย
ตาบอดแล้วมั้ง
ตาไม่ค่อยดีตาบอดสี เฮ้ยกี่ตัวแล้ว2 4 6 1ตัว1ตัว
โอ้ยไปเหยียบโดน
บีมเหยียบโดนเจอแล
เย้
้ว อ่ะตาแม่บีซ่อนมั่งบีมหันหลังบีมหันหลังอ้าวหาได้เสร็จแล้วครับ Beam Copphone ฮะ เบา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 โอ้โหคุยเหมือนหมาเลยเบาเบาเดี๋ยวสับ
รอบหน้า จะอยู่ตรงนั้นได้ไงล่ะลูก
เสี่ยวอุ้ย บีลบมาดิดูดิ เสี่ยวสับขาตัวเองระวังนะรับผิดชอบตัวเองนะ
โอ้ย
รับผิดชอบตัวอ้าวเจอแล้วหนึ่งตัวถ้าบีมเจอบีมเอากองไว้ข้างบน กองไว้ข้างบนกองไว้ข้างบน จะได้นับง่ายๆ
ระวังขานะลูก
เสียวเสียวท้าขุด
โอ้อยู่ใกล้ไม่ได้เลย
ใช่กระจุยหมดอะ ไม่ต้องคุยแรงมากเสี่ยวขา <laughs> นี่ไม่ได้หาแล้วเนี่ยนี่ออกแนวเล่นสาย
เย็นเย็น
คุยเบาๆก็หลุดแล้วก็กระจุยแล้วทรายอ่ะเนี่ยได้ไงหาง สองตัวแล้วสองตัวแล้วอุ้ยเริ่มเหนื่อยครับเหนื่อยหอบเหนื่อยหอบ
เหนื่อยเหนื่อย
เริ่มเหนื่อยหอบเริ่มเหนื่อยหอบครับ
อุ้ย
เอ้า
เหยียบขาโบเลย
อย่าบอกอย่าบอก นี่ไง ตาดีตาดีตาดีสามตัวแล้วสามตัวแล้วสามตัวแล้ว อีกตัวนึงอีกตัวนึง โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยบอกแล้วอย่าคุยแรงเป็นไงอะเหนื่อยไปสิครับ ผมไม่มีแรงครับ
แรง
ไม่มีแรงยืนครับเอาเหลืออีก5ตัวนะบีม หายซ่าไปเลยวิ ซับปั๊บเจอเลยอะ บีมมีอีกตัวหนึ่งป้าเห็นตรงนั้นแหละตรงที่เดิมที่เสียมมันทิ่มอยู่อะ ป้าเห็นหาง ป้าเห็นหาง กี่ตัวแล้วครับแม่บี5 ตัวเหลืออีก3เหลืออีก3เร็ว จะมืดแล้วเร็วจะมืดแล้ว บ้าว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  เดี๋ยวคอยดูนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมีการพาไปหาหมอแน่นอนครับ เสียมซับขาชก
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปัดไปปัดมา
เป็นอันสลบแน่เพราะว่าอะไรว่า จะดูร่องรอยก็ดูยากเพราะขาของตัวเองย่ำไปหมดแล้ว บีทำเสียงติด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 ถ้าใกล้อยู่ใกล้ไดโนเสาร์ติดที่
ติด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 
เจอเลย เหมือนป๋าเห็นเหมือนป๋าเห็น เจออีกหนึ่งตัวเหลืออีก2หุ้ยตัวนี้เท่ด้วย
นี่
ตัวนี้เท่ด้วย
แถวแถวละแวกแถวขาบีมนั่นแหละ ติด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 
ติดติดอีกแล้วติดติดอีกแล้ว
ติดหรือเปล่าไม่รู้ติดไว้ก่อน
ปาดดิบิมปาดดิปาดออกไปข้างๆมันได้ไม่ไปถมกัน เสียงอะไรอะ เสียงอะไรเมื่อกี้
ใช่หรือเปล่าติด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 
อุ้ยโอ้โห บีฝั่งลึกไปปะเนี่ย
บีมเขาเคี่ยไปมามันเลยลงอยู่ข้างล่าง
ดึงห่างเลยดึงห่างเลย
โอ้โห
เหลือตัวสุดท้ายแล้วติดติดตรงไหนตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้าย
จำไม่ได้ตัวสุดท้าย
เอาแล้ว งานงอกแล้ว
ช่วยไหมแม่ช่วยไหม
อาบีช่วยเขาหา
เพราะว่า
ติดติด ติดติดติด
อยากจะบอกว่า
แม่ก็จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
เอาตัวสุดท้ายแล้วด้วย
ช่วยกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าหาไม่เจอพรุ่งนี้คนงานมาตักทรายไปก่อสร้างเฮ้ยไดโนเสาร์ใครเนี่ย เอาไปให้ลูกเล่นดีกว่า
น้องมีจะเล่นทำอาหาร
เอาแล้วครับน้องๆนี่เราไม่ได้พูดเล่นนะครับเราหาไม่เจอจริงๆครับ
ให้ป๋ามาหามั้งครับ ตอนนี้เปลี่ยนมือแล้วครับต้องให้ป้าบาสมาช่วยหาเพราะว่า หาไม่เจอแล้วครับ
เดือดร้อนนี่ไง
<laughs> ป้าไม่หาเจอแป๊บเดียวอะ โอ้เราหาตั้งนานหาไม่เจอ
ผมเป็นประธานบริษัทนะให้ผมมาหา
<laughs> พิมพ์บอกถึงกระกิ้งเลยอะ
ประธานบริษัทนะ โอเคก็สนุกสนานมากมายมืดและสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ ป
เหนื่อยใส่เหนื่อย
ล่อยให้นอนนี่ไปเลย
นอนแล้ว
เดี๋ยวเหนื่อยแม่ซักเสื้อผ้า
เหมือนแบบไปเล่นชายทะเลไงคงคิดถึงบรรยากาศเที่ยวทะเลอะ